เบิ่งลองมึงก่อน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ลองมึงก่อนเนาะ ถามข่าวเขาเจ้าว่าบ่ได้
อ่ะ ลง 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 โอ้ ทีมงานกำลังหลั่งลงมา โอ้โห 10 กว่าคนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทีมงานบ้านนาโมงเมืองไซบัวทองเก้าคนพี่น้อง จะสิแก้ส่งซะบ่นั่นน่ะ โอ้ แมงวันบินมามันสลบ จ่อยเอ้ย ผู้บ่าวเฮ้ย เพ่ โอ้ ใช่ ใช่ ใคร <laughs> หยัง นะหั่นนะ เออ
ถิ่มเหอะแล้วก็เอาด่างอัน
ปะ ยับไปวางนะปะ เออ ยับไปวาง ผัวมาพี่ส่งนะ
มีบ่ถึงหอย
สาวจ่อยเห็นผู้ชาย
ข้าวหมุนถูกเข้ามาวางไหนตะเกียง หอยหอยสา
น่ะ ทั้งโสดทั้งซิ่ง โอ้ หำหน่อยมึงว่าดูหำ
ได้มันมันจะงม
ปลามีแต่ผู้สาวด้วยนะ เอาก็จะเอาไปกินไปก่อน
หอยสิแล่นปบพี่น้องเอ้ย ย่านคน โพด
คันใส่ส่งขายาวน่ะปีนจับเขาเจ้าว่า
เออ จับ
แก้วเด้อ แก้วเด้อ
คันใส่ส่งขาสั้นน่ะมันเหม็น
เลยบ่จับ
งมหอยทรายพี่น้อง
พาขึ้น
ได้มาแล้วก็เลยเอาเต็มที่ไปเลยเนาะ
สบายดีคือเก่าเด้อ พรศักดิ์
ลุย หอยกีบหมา
เห็นอยู่ ผู้หมวกฟ้าลงไปใหม่ๆ เห็นหอยอยู่บ่
จะใส่หมวกไปเฮ้ยน่ะ งุ้มได้หอยน่ะบ่ คั่นเอาบ่
เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอแล้ว
หอยเน่า
บรรยากาศดีๆ
แม่นจุโตนี้
ผู้ใดหลิ้นโทรศัพท์ก็เข้าไปติดตามช่องยูทูบให้แน่เด้อ ช่องน้องเดือน
แจกยายเบิดเลย
กดไลค์กดแชร์ครับ
นั่นจะลง
นะ กดนะ กดแชร์เลย ครับ
ได้หลายแล้วบ่ ใส่เบิ่ง
ขอโทษ
มาคู่มื้อบ่
หากะมา
เจ้างมไปกินนะ
ลงไปเลยนะ
เอามือคั่นเอาบ่ลอย
เดี๋ยวไปหาเด้อ
มาแต่เหิงแหละ
มาเบิ่งแน่
เออ เป็นตาม่วนเนาะ โอ้ อ้ายเฮากะกำลังลงมา
เฮ้ย หลายอยู่แค่นี้
เออ หลายกะเอาโลด เป็นตาม่วนพี่น้องเอ้ย
อร่อย มาใกล้เมีย
เออ
ลอยไปใส่กับพริก หอยลอยมาผีเข้าไป ลอยไปใกล้เมีย
เขาเจ้าเอาปลาพี่น้องเด้
จก จกเอาหอยน่ะ จกเอา
โอ้ อีจ่อยลุยเลยพี่น้อง
เบิ่งเด้อ โทรศัพท์บ่ตกน้ำเด้อ
เอาละแม่กะต่านะ เออ หือ
ผู้บ่าว มาเด้อผู้บ่าว
โธ่
หอยอ่ะ ยังพนักสนุกเนาะ
พี่น้อง ประกาศจะเหี่ยวใส่น้ำเด้อ
ผู้ชาย ผู้ชาย ผมถือทองนะตลอดนะ
เอ้า อีจ่อยนะ
หมอน่ะหล่อกว่านะ หมอเสื้อแดงนะ หำ หำ
เห็นบ่
หำมาพี้ มา งมหอยซอยอ้ายนี่ไว้ ติดต่อผู้สาวให้ มา
ของ บ้านเขาเจ้าแน่ บ้านเฮานำพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ดอนน่ะบ่ได้พี่น้อง สิขึ้นดอนใหม่ โอ้ โอ้ย เหงา เหงาสู่เหงา ฮอด ตอนนี้กางเกงรุดตูดแล้วพี่น้องเอ้ย เปียกตอนนี้นะ จากน้ำพี่น้อง ไปบ่อนใหม่พี่น้องเอ้ย มันบ่มีหอยบ่อนนั่นนะ หนทางกะโหด หนทางกะโหดหวาดเสียวพี่น้องเอ้ย จ่อย มึงอยู่ไส ให้เสียงแน่
สวัสดีพี่น้อง
ก็ไปอีกอยู่เซพี่น้อง รถไถกะ โอ้ โชเฟอร์ตีนผีเฮา ได้ใจขนาดพี่น้องเอ้ย พาบุกน้ำลุยป่ามา
วิดเลย วิดบ่อนโหดมาแล้ว
วิดบ่อนโหดมาแล้ว
ไปนำพวกนี้บ่มีวันเสาร์
มีแต่เมากับม่วน
เห็นผู้ชาย ผู้ชาย เห็นหน่อย
หัวสั่น เห็นผู้ชายก็บ่เหลือแล้วทีมนี่
โก้คอยาวพาเที่ยวเลย โอ้ ไปให้สุดขีดพี่น้องเอ้ย ให้สุดใจ
การเดินทาง
การเดินทางแสนลำบาก
กูไปเลยเด้อ
กุ๊บไผน่ะ
กูห่างเอา ยังเข้าจอย
อยู่ท่านี่เลยพี่น้องเอ้ย อิง จักอิงผู้ใด
กระเทยถึกน้ำพี่น้อง
กระเทยถึกน้ำบ่ <laughs> ม่วนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ สุดใจแล้วมื้อนี้นะ เทื่อหน้ามาอีกบ่จอย
น้ำ น้ำ
แม่ เดินไป ไปโดนของ ฮะ
เมื่อนี่ต้องซื้อเค็มเมือน้ำพี่น้องเอ้ย
มาบ่งน้ำออกแต่หัว
มาบ่งน้ำ
มาบ่งน้ำออกแต่หัว
นั่งเบิ่งน้ำปักเจ้าของ
เบิ่งหวาดเสียว
โอ้ ริมเซ ตามทางเซไปบ่อนหอยมีอยู่ซั่น
ปลอดภัย
มันจะห้องงุ้มมันบ่มีอยู่ซั่น คือซอกแซกได้นี่นะ
โอ้ย
ว้าย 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 ว้าย
จะตายแล้ว
จอด จอด ดึง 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 ย่านเบรกบ่อยู่ ตั้งแต่ทางลงก็ได้เนาะ
มันลงไปว่าโอ้ย
ทางนั้นหอย
ทางใต้เนาะ วางแต่แถวนี้นี่บ่มีติ
บ่ได้แล้วก็เล่นเขามางม เขามาเลยมางม มีแต่เขางม
เออ ไปหา ไป
ไปเนาะ มาฮอดบ่อนนะพี่น้อง แล้วเราไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาผู้ใดได้เท่าใดเลยเนาะ ค่ำนะยังบ่ได้เมือปะนี่ ขอมือหน่อยทีมงาน เบิดทุกคนเด้อ วู้ โห ใส่เฮ้ย ใส่เบิ่ง
หอยนี่หอยทราย
ยกขึ้นมาดูในกระตา อิ่มผู้หนึ่งนะพี่น้องนะไซ
แทนแทน
สองสามคนนี่พี่น้อง
งุ้มก็พอ
พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอา
สวัสดีพี่น้อง ฝากติดตามช่องน้องเดือนหน่อยเด้อพี่น้องขอบพระคุณล่วงหน้า
สวัสดีพี่น้อง มาหางมหอยพี่น้อง บ่ควันกับมาหางมหอยพี่น้อง
งมอยู่เฮือนไม่พอเหรอใส่ของอีจอย
ได้บ่ได้บ่บ่ทันได้ลง
ผู้เดียวมานางพี่น้อง
ต่อ โอ้พญานะต้องมีเฮง
ใส่สลิปอีก
ใจตัวนี้อันนี้หนึ่งสองนั่น
ของอ้ายอันนี้พี่น้องเลย
แต่คนน่ะหกเข้าใจอยู่
เสือดำ
เอาคนได้จอย
ฮะ
หาหน่อยนะคนไหน
มันอาจจะ
มาใส่ของเจ้า
ของเหี่ยว
เอื้อยสมอยอันนี้ สองคนบ่นี่ เออ เอาจับจับ
ไปกินอยู่เฮือน
จอยเห็นผู้ชายย่างอยู่ตะพัง มันละกลืนน้ำลายปูด
อื่นไล่ให้ผู้เฮือน
ๆโผ ผู้คือเทนผู้อยู่เฮือนผู้ เอาไปเอามาก็เลยมันกลืนน้ำลายผู้ชายแถวนี้
ว่า
มาเรากลืนน้ำลายใส่ผู้ชายอยู่เฮือนผู้ก็ยอมมึงแหละ
ขึ้นจากผู้ใดนะ บ่จอยขึ้นจากไป
อาผู้เฮือนน่ะเด้
ผู้เฮือนเด้ อ่ะผมไปงมหอยหายนะ
งูหอยเด้ จัดไปมื้อแรกเต็มที่เลยอ่ะ
เอา
เออคือปูหอยเพิ่นนะบ่
งูหอยคือสุดยอดเด้ โอ้ยผู้ใดให้กันแล้วเนาะ
งมหอยพี่น้อง
เจ้าคนก็ญาติ
ข่อยหูแล้วงมหอยพี่น้อง
เฮ้ยเอ้ยเอาทั้งนอกได้
เอามือเขาลงไปคั่นเอาในขี้ทรายเด้พี่น้อง แล้วสิจกขี้ทรายมาให้เบิ่งนี่ขี้ทรายนี่พี่น้องจกลงไป ไปคั่นคั่นเอาอยู่ในพื้นดิน หอยมันอยู่ในพื้นขี้ทรายเห็นไหมพี่น้องเอ้ยจกจกจกลงไป
มื้อแรก
นี่พี่น้องจกลงไปนี่มันก็สิมีหอยเด้
อันนี้
บ่จดเนื้ออื่นนะพี่น้องจด
พี่น้อง
เนื้ออื่นนะ
นี่คือหอยทราย
มาลาด คือหอยทรายพี่น้อง
เอาเสียไปพัดพี่น้อง
พัดสุดยอดพี่น้อง
พัดจะใบโหระพา
บ่ พัดใส่กระดูกบ่
พัดใส่กระด้ง
ใช่ค่ะพัดหมอ
พัดสมอ ไม่เห็นว่ามีจ่อยอะไร มีหอดควายอ้าวควายดอน
บ่ให้ว่าตอน
เอา
ควายดำ
มื้อแรกสิเฮ็ดผู้ชายได้มื้อแรกนะมื้อแรก
มางมหอยนำกันเด้อพี่น้อง
ประมาณ6 โมงแลงมื้อนี้สิได้หอดเฮือน
ไม่เย็นค่ะมันร้อนค่ะ
น้ำ
อย่างมัน
มันร้อนค่ะ
มันร้อนค่ะ อุ้ยมอง มีปลาจ้ะดาว เออ อันนี้ควันคือบ่เอามือกวดกวดเขาโลดสะ เออ มันเทพากันถือมากกะตอง เพราะว่าเอามือมางุม
ใส่กระตาแล้วก็เอาอันนั้นตักเอาที่ควัน
เอาไปเทควันควันอะไรตักมาให้เบิ่งดู
เออ
ตักให้เอื้อยเบิ่งดู
มันลายเลยจากกวาด
เบิ่งหาหำ เบิ่งหาหำ ประเทศไทยกะตาลูกละกวดเบิ่งดู กวดเบิ่งดู เฮ็ดได้ใด
พูดไปกวดทางลายๆ กวดเอาแบบมันลายๆ พูดอยู่
เสจนขี้ไคเปื่อย โสโครกขนาดเลย อ่ะ จกเบิ่งดู เอามือจกเข้าบ่ เอามือกวดเข้า กวดเข้าบ่ หมดละยิบปี ยกมาเบิ่งดู เออ สู้แนวนี้น่ะได้ไวกว่า
เออ มันได้ไว
หั่นน่ะ ก็ได้หลายอยู่ เก็บเอา เก็บเอาแล้วเทถิ่ม
เอากระต่ายมากวดมันยัง
เนี่ย อ่านต้นหนามมาลงที่มันก็ถูกนะ
เก็บเอา ดูบักน้อยๆ นี่
<laughs>
เอากระต่าตักเอาบ่ ประเทศของอีปุ้ย เอากระต่ามาตักเอา บรรยากาศอาบน้ำเซยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย งมหอยไปพร้อม เทใส่โลด ได้เถื่อละจักลูก
เป็น 10
ผูกเป็น 10 ดีกว่าเอามือเท้าอันนี้เนาะ เอาถาดมาอันเดียว
มาสองสามอัน
เจ้าหน้าตาดีคือพ่อ
ไผ
ขี่รถนี่แนมแต่ครับ ขี่รถนี่ขี่ปุ๊บขี่ปุ๊บก็คือพ่อ
เออ คือพ่อเขียว
ได้กระต่ายมันหอมใช่เนี่ย
ได้เลย
<laughs> ดูจังหน่วยเอิ้น วางนี่หอยหลายนี่ หม่องคือหอยหยับลงมา นั่นดิ บัดได้หลายก็ได้หลาย
หม่องได้น้ำไหลมีหมดเลยฮะ
เนี่ย
ดอกเริ่มขึ้นนะค่ะ ไม่เห็นดอกลงไป มันก็อยากมีค่ะ
บ่อยากมี นี่วางนี่ มีนี่
เอ้ย ถือปลาผัน
นี่แหละ อิหยังปลาผัน อันนี้แหละกูจับกูเลยตื่น
ปลาผัน
ปลาผัน
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ผันนั่นน่ะ
มันดูดตีนคนนั่นเลย
ปล่อยไป
มันดูดตีนคนปลานี่
มึงบ่คือหัวปลาผัน
ปลาผันของปลาผัน
ปล่อยมันไปห้ามให้มันแผ่มันพื้น
ปลาพันเด้
เขาสอนนะคะ เบิ่งเลยสิตาก่อนมันก็ลง เขาสอนนะคะ เอาอัน
มีหมดเลย เพิ่นจะพอไปแล้ว
หมวย อีหยัง อีหมวย ขึ้นไปยังน่
ะ เขาลูกแหแล้วก็เอาอันนั้นรัดไว้ เพิ่นเห็นติ
ปิงเซเกิดมาก็บ่เคยเห็นพี่น้อง
เหนียว
เหนียวบ่
เหนียว
โตดึงออกอยู่
หยาบพร้อม
หยาบพร้อม
ไปดึงออกเสียเถื่อ
ดึงออกเสียเถื่อผู้จั่งออกนะ
พุ้นแหละ บ่มีดอกน้ำไหล
น้ำไหลอะ บ่มีน้ำไหล
น้ำไหลบ่มี
เออ มึงบ่ต้องย่าน บ่พ้อคลิปหน้าพี่น้อง
บ่ต้องย่าน
บ่มีดอกน้ำไหล
บ่ มันจับของมัน
ตอนสิเมือตอนได้หอยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิลงงมหอยต่อก่อน ยังบ่ทันปิดคลิปได้พี่น้อง อีกหน่อยหนึ่งเนาะ ทีมงานจุเฮาก็ได้พี่น้อง ใส่
อันนี้เขาเอิ้นหอยบ่นี่
ห
อยนี่ หอยนี่ โฮมกันบ่นี่
บ่เลย ปลาไผปลามันไว้หั่นล่
ะ ตัวของเราน่
ะ
อย่าโฮม บ่อย่าโฮมก็แล้วแต่
มวยนี่ครับ งมไปงมมาไปมีแต่หอย
พ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านเนาะ
อีหยังน่ะหมากแตง
สบายดีบ่พี่น้อง
งมตำบิดเป็นหอยใหญ่อยู่บ่